Ellon News บทวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันที่ 13 มิถุนายน 2568 ราคาทองคำ Spot ล่าสุด 3,385 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ เปลี่ยนแปลง up ขึ้น 0.68%จากวันก่อนหน้า ประเด็นสำคัญวันนี้ 1. ราคาทองคำพุ่งทะลุ 3,375 ดอลลาร์สหรัฐ โดยได้รับแรงหนุนจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนตัวลง ข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐที่ต่ำกว่าที่คาดการณ์ และความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ทวีความรุนแรงขึ้นในตะวันออกกลาง ตอนนี้ตลาดกำลังจับตาการทะลุแนวต้านที่อาจเกิดขึ้นไปที่ 3,405 และ 3,434 หากแรงผลักดันขาขึ้นยังคงดำเนินต่อไป การซื้อของธนาคารกลาง ความไม่แน่นอนทางการค้าที่ดำเนินอยู่ และความคาดหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐจะลดอัตราดอกเบี้ยกำลังสนับสนุนแนวโน้มขาขึ้นของทองคำ ดัชนีดอลลาร์สหรัฐร่วงลงอย่างรวดเร็ว ทำให้ทองคำน่าสนใจมากขึ้นสำหรับนักลงทุนทั่วโลก แนวรับและแนวต้านที่สำคัญ ทองคำ Spot USD แนวรับ 1 3,335 แนวรับ 2 3,315 แนวต้าน 1 3,405 แนวต้าน 2 3,485 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ทองคำในสกุลเงินไทย THB แนวรับ 1 96,600 บาทต่อ 10 กรัม แนวรับที่ 2 ไม่ได้ระบุไว้อย่างชัดเจน น่าจะอยู่ใกล้จุดต่ำสุดล่าสุด แนวต้าน 1 99,000 บาทต่อ 10 กรัม แนวต้านที่ 2 105,000 บาทต่อ 10 กรัม แนวโน้มทางเทคนิค ทองคำยังคงอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น โดยซื้อขายภายในกรอบการสะสม 3,200 ถึง 3,500 ดอลลาร์สหรัฐ ตอนนี้ตลาดกำลังทดสอบระดับแนวต้านที่สำคัญ โดยมีเป้าหมายขาขึ้นในทันทีที่ 3,405 และ 3,434 การทะลุเหนือระดับเหล่านี้อาจกระตุ้นให้เกิดผลกำไรเพิ่มเติมไปที่ 3,485 อย่างไรก็ตาม การลดลงต่ำกว่า 3,315 ถึง 3,335 ที่ได้รับการยืนยัน จะส่งสัญญาณถึงการปรับตัวที่อาจเกิดขึ้น โดยมีความเสี่ยงขาลงไปที่ 3,275 โครงสร้างทางเทคนิคโดยรวมสนับสนุนการซื้อเมื่อราคาลดลง แต่การสร้างฐานในระยะสั้นมีแนวโน้มจะเกิดขึ้น เนื่องจากตลาดดูดซับผลกำไรล่าสุดและรอตัวกระตุ้นใหม่ Ellon News อาวุธลับนักลงทุน ข่าวด่วน Real Time ส่งตรงถึงคุณ